ถ้าใครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนนะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะสนิทขนาดไหนนะครับ ที่คิดจะมายืมรถนะครับ นะครับ ทางที่ดีนะครับ คือไม่ให้ยืมซะดีกว่านะครับ ยอมนะครับ ควักเงิน 1,000 ให้นะครับ หรือว่า500นะครับ จะดีกว่านะครับ ดีกว่าให้ยืมรถนะครับ เนี่ย นะครับ ยืมไปประมาณ1วันนะครับ ดูสภาพนะครับ ดู นะครับ ดูสภาพนะครับ ไอ้นี่คือรอยผมเองทำเองนะครับ ดูนะครับ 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 มานี่คือเอามาคืนนี่คือมาแบบสภาพ ดูไม่ได้เลยนะครับไอ้นี่นะครับ เนี่ยรอยที่นะครับ รอยที่มันพาไปเบียดมานะครับ ดูนะครับ นี่ ดูนะครับ เนี่ย ดูนะครับ นะครับ บอกพาไปบ้านนะครับ นะครับ เอาไป1วันนะครับ เต็มๆนะครับ บอกผมมาพาไปบ้านนะครับ ดูสภาพมานะครับ คือตอนไปนี่คือไปสภาพสวยนะครับ ดูพามาคืนนะครับ ดูนะครับ นี่ดูนะครับ ดูนะครับ โอ้โห รถเมียปืนนะครับ เป็นสิ่งที่ว่า ห้ามยืมนะครับ ดูนะครับ ดีจนถึงกระจกนะครับ ธรรมดาปกตินะครับ พามาคืนนะครับ สมควรที่จะล้างให้ผมนะครับ ดูนะครับ ดูพามาคืนนะครับ สภาพนี้เลยนะครับ โอ้โห ตอนไปนี่ไปอย่างสวยนะครับ รถนะครับ นะครับ รถล้างมาอย่างดีนะครับ ดูสภาพนะครับ พามาคืนนะครับ นี่คือเพื่อนสนิทนะครับ เพื่อนที่สนิทมากนะครับ นะครับ ให้จำไว้บทเรียนนะครับ ถ้าใครมายืมรถนะครับ ยอม ควักเงิน 1,000 หรือว่า500ให้ จะดีกว่านะครับ ปฏิเสธไปเลยนะครับ ห้ามไม่ใครยืมนะครับ ดีนะครับ ไม่ได้เกิดเหตุอะไรนะครับ ถ้าเกิดเหตุขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะครับ สมมติว่าพาไปชน พาไป ก่อเหตุ พาไป แบบทำผิดกฎหมายนี่จบเลยนะครับ สมมุติว่า มียาเสพติดนะครับ หรือว่าพาไปเกิดอุบัติเหตุนี่จบเลยนะครับ เจ้าของรถนี่คือ รับเคราะห์เต็มๆนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ นี่แหละคือเหตุผลที่ผมไม่ให้ใครยืมรถนะครับ ก็เพราะแบบนี้นะครับ ไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะครับ แต่ว่าเสียความรู้สึกนะครับ ดูนะครับ เสียความรู้สึกมากๆเลยนะครับ ดูนะครับ ตอนไปไปอย่างใหม่นะครับ ตอนกลับมาดูสภาพนะครับ นะครับ นะครับ เนี่ยนะครับ มาอย่างเละนะครับ นะครับ จำผมไว้นะครับ ใครคิดจะมายืมรถ ยืมปืนนะครับ รถก็เหมือนกับปืนนะครับยืมกันไม่ได้นะครับ รถเป็นของส่วนตัวนะครับห้ามยืมนะครับ ถ้าใครมายืมรถเนี่ยนะครับ ควักเงินให้ 1,000 หรือว่า500จะดีกว่านะครับให้ไปจ้างใครหรือว่าไปยืมใครไปเติมน้ำมันให้ใครไปส่งจะดีกว่านะครับหรือว่าเรา อาสาไปส่งเองซะดีกว่านะครับเพราะว่า รถเนี่ยนะครับถ้าเป็นคนที่ว่าเป็นเพื่อนที่ว่านิสัยไม่ดีนิสัยโจรนี่นะครับพาไปปั๊มดินน้ำมันนี่คือจบเลยนะครับเนี่ยสมมติว่าเป็นประแจเนี่ยนะครับพาไปปั๊มดินน้ำมันเนี่ยนะครับพาไปแกะนะครับไปแกะบล็อกนี่คือไขรถเราได้เลยนะครับถ้าเป็นรถที่ว่าเอาของมีค่าไว้ในรถนี่คือจบเลยนะครับ ดูนะครับ ไปอย่างใหม่กลับมาอย่างบ้าเลยนะครับนะครับ มาอย่างเละนะครับผมโอเค ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ นะครับถ้าคลิปนี้ฟังและมีประโยชน์ฟังและถูกใจก็ฝากกดติดตามไว้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับและผมก็จะมีนะครับเรื่องเล่าประสบการณ์ตัวผมนะครับมาเล่าฟังกันเรื่อยๆนะครับรถ เมียปืนนะครับเป็นของส่วนตัวห้ามยืมนะครับ นะครับ แล้ว คุณจะไม่มีวันเสียใจนะครับโอเคถ้าคุณให้ยืม3สิ่งนี้นะครับ คุณจะเสียใจนะครับ สักวันหนึ่งคุณจะเสียใจน้ำตาตก นะครับ โอเคขอบคุณครับ